สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแนวทางของหวยไซง่อนนะคะ ตัวเด่นก็มี6กับ9ก็มี62 63 67 68 91 93 96 99ตัวกันตัวรองก็มี3 30 31 35 39 7ก็มี74 78 77 79เมื่อคืนของเราก็เข้า5115ตัวกลับเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแนวทางที่เราวางเอาไว้ก็สามารถรูดบนรูดล่างได้เลยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะวุ้นเส้นพารวยและน้ำเพชรพารวยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆทุกคน ได้ติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องของเรานะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ